กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับคอมเมนต์แฟนบอล ซึ่งคอมเมนต์แฟนบอลวันนี้แอดก็มีคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวเวียดนาม แล้วก็มีชาวอาเซียนบ้างนิดหน่อยนะครับที่ได้เข้ามาคอมเมนต์ในเกมที่ทีมชาติไทยถล่มเอาชนะทีมชาติกัมพูชาแบบขาดลอยครับ ห้า ประตูต่อศูนย์ หลังจากที่นัดแรกแพ้มาให้กับมาเลเซีย ส่วนนัดต่อมาก็เหมือนอาละวาดแล้วครับ เอาชนะทั้งสิงคโปร์ ชนะทั้งกัมพูชา โดยสกอร์ ห้า ประตูต่อศูนย์ทั้งคู่นะครับซึ่งเกมนี้ก็มีหลากหลายคอมเมนต์ครับที่ได้มาพูดถึงทีมชาติไทย มีทั้งกลัวไทยบ้างละ จะเอาไทยไปทำหม้อไฟบ้างละ ถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่สนุกนะครับ เอาละครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ เราไปฟังคอมเมนต์แรกกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งคอมเมนต์แรกครับก็ได้บอกว่ากัมพูชาเป็นทีมที่ดีมากของอาเซียน พวกเขาเล่นได้สะอาดในนัดนี้ ฉันสนับสนุนผู้เล่นและโค้ชของคุณ นี่ก็ให้กำลังใจกัมพูชานะครับ หลังจากที่โดนไทยถล่มไป ห้าศูนย์ มาต่อที่เมนต์ต่อมาครับได้บอกว่า ไทยแลนด์ยินดีกับชัยชนะของคุณ เมนต์ต่อมาครับ กัมพูชาคุณทำได้ดีมาก และยินดีกับประเทศไทยจากอินโดนีเซีย เมนต์ต่อมาครับได้บอกว่าไทยแข็งแกร่งเกินไป และมีประสิทธิภาพในการทำประตู แข็งแกร่งจริงครับ เมนต์ต่อมาครับ เวียดนามจะเอาชนะไทยได้หรือไม่ ตอบฉันหน่อย นี่เป็นแฟนบอลเวียดนามนะครับ เมนต์ต่อมาครับได้บอกว่าก็ดีนะ แต่กองหลังกับกองหน้าไทยยังมีข้อผิดพลาด เมนต์ต่อมาครับได้บอกว่าไทยแข็งแกร่งมาก มีโอกาสคว้าแชมป์ฟุตบอลชายซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด เมนต์ต่อมาครับก็ได้กล่าวว่า ยินดีด้วยประเทศไทยจากมาเลเซีย มาต่อกันที่เมนต์ต่อมาครับเป็นแฟนบอลเวียดนามได้บอกว่าตอนนี้ไทยเก่งมาก เล่นนัดหนึ่งเท่ากับเวียดนาม โดยมีความแตกต่างถึง สาม ประตู เก่งนะครับไทยไม่ใช่ไม่เก่งเก่งมาก ชุดนี้แอดคิดว่าไทยน่าจะเครื่องเริ่มติดแล้ว เริ่มเห็นการเล่นที่เป็นทีมมากขึ้นนะครับ เล่นเป็นระบบมากขึ้น การต่อบอลการเซตบอลก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ มาต่อที่เมนต์ต่อมาครับได้บอกว่า เรียนรู้จากประเทศไทย เวียดนามเป็นอนุรักษ์นิยมมั่นใจและมีประสิทธิภาพ แม้ไทยจะแพ้นัดเปิดสนาม แต่ยังคงแสดงความยอดเยี่ยมให้เห็นและเฉียบคมเสมอ ไทยสุดยอด แหมเวียดนามนะครับชมไทยด้วย มาต่อที่เม้นต์ต่อมาครับเป็นนี้ก็จะตลกตลกนิดนึงนะครับได้บอกว่า เวียดนามจะเอาไทยมาทำหม้อไฟในรอบชิงชนะเลิศ ดูดูดูเวียดนามจะเอาไทยมาทำหม้อไฟนะครับ อยากให้เจอกันนะแอดคิดว่าไทยเราน่าจะเหนือกว่า เวียดนามอีกก็ไม่ได้แข็งแกร่งมากเจอกับพม่าก็เกือบที่จะเสมอด้วยซ้ำ มาต่อที่เม้นต์ต่อมาครับได้บอกว่า ปีนี้กับลีลาการนอนของทีมเวียดนาม ถ้าเจอทีมไทย ทีมไทยจะทำให้เวียดนามตกรอบ นี่ของเป็นของเวียดนามเองนะครับคอมเมนต์นี้ มาต่อที่เม้นต์ต่อมาครับได้บอกว่า วันนี้เป็นวันที่แย่ของกัมพูชา ทั้งทีมชายและทีมหญิงที่พ่ายแพ้อย่างไร้ความปราณี คือทีมฟุตบอลชายแพ้ ห้าศูนย์ ส่วนทีมฟุตบอลหญิงแพ้ เจ็ดศูนย์ นะครับแพ้กับเวียดนาม ทีมฟุตบอลหญิงของกัมพูชา ก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมแล้ว ส่วนฮอนด้าเองก็เหมือนคอตกเหมือนกันนะครับ หลังจากที่โดนทีมชาติไทยยิงขนาดนั้น ห้าประตูต่อศูนย์ มาต่อที่เม้นต์ต่อมาครับได้บอกว่าเวียดนามเจอไทยต้องมันมาก น่าจะมันจริงๆนะครับ เม้นต์ต่อมาครับ ในฐานะแฟนบอลเวียดนามมีบางอย่างเกี่ยวกับไทย ที่ทำให้ทีมนี้มีประสบการณ์มากกว่าทีมอื่น จริงๆ ถ้ามีบางอย่างเกี่ยวจริงๆ แอดคิดว่าน่าจะเป็นผู้เล่นอายุเกินของไทยที่เอามาถูกตำแหน่งเหลือเกินนะครับ คือวีระเทพเองก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถเล่นคู่กับชยพิพัฒน์ได้แบบลงตัวกลมกล่อมอร่อยมากนะครับ มาต่อที่เม้นต์ต่อมาครับได้บอกว่ากัมพูชาปีนี้ก้าวหน้าไปมาก แต่ขาดประสบการณ์และการจบสกอร์ เม้นต์ต่อมาครับได้บอกว่า ถ้าเวียดนามเจอไทยก็แพ้แบบกัมพูชา มาต่อที่เม้นต์ต่อมานะครับได้บอกว่าไทยเตะใจเย็นเกินไปเวลาได้บอลเวียดนามก็ต้องตึงๆแบบนี้ เวียดนามก็อยากตึงเหมือนไทยนะครับ มาต่อที่เม้นต์ต่อมาครับได้บอกว่า นี่แค่เวอร์ชั่นไทยที่ยังไม่แข็งแกร่งที่สุด ยังขาดผู้เล่นไม่กี่คนอย่างธนวัฒน์สุภโชค สุภชัย และก็สุพนัทที่สโมสรไทยไม่ปล่อย เม้นต์ต่อมาเลยครับได้บอกว่า กัมพูชาวันนี้ทั้งหญิงและชายพ่ายแพ้ฟุตบอลครั้งใหญ่ เม้นต์ต่อมาครับ ปีนี้เวียดนามเล่นได้ไม่ดี มาต่อที่เม้นต์ต่อมาเลยครับได้บอกว่า เวียดนามจะหนีไทยตอนนี้ได้อย่างไร ถ้าเจอไทยเวียดนามแพ้แน่ เป็นแฟนบอลของเวียดนามเองนะครับคอมเมนต์นี้ เม้นต์ต่อมาครับกล่าวว่า สไตล์คลาสบอลอยู่ตลอดไป ประเทศไทยสมควรเป็นราชาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแท้จริง ลูกยิงน่าเชื่อถือจากเวียดนาม เม้นต์ต่อมาครับ ไทยมีกองหน้าที่เฉียบคม แต่มีแนวรับที่อ่อนแอ ส่วนเวียดนามตรงกันข้ามจึงได้ ห้าสิบ ห้าสิบ เม้นต์ต่อมาเลยครับ ได้กล่าวว่า ไทยคลาสยูยี่สิบสามดีกว่าเวียดนามในการจบสกอร์ และมีการจ่ายบอลได้ดีมาก บางทีปีนี้ไทยอาจคว้าเหรียญทองอีกครั้งหนึ่ง ถามว่าน่าจะได้เหรียญทองไหมน่าจะได้นะครับ มาต่อที่เม้นต์ต่อมาครับ ได้บอกว่า โค้ชไทยใส่เสื้อสีดำตลอด เพราะกลัวแพ้ ตั้งแต่ เอ เอฟ เอฟ ใส่เสื้อดำก็ชนะทุกนัด เลยไม่กล้าใส่เสื้อสีอื่น น่าจะเป็นเสื้อนำโชคของมาโน่นะครับ แอดก็เห็นมาตลอดนะครับ ใส่ตลอด มาต่อที่เม้นต์ต่อมาครับกล่าวว่า ไทยเตะแบบนี้กินได้แค่กัมพูชา แต่ถ้าเจอเวียดนามได้กินหม้อไฟไทยแน่นอน เม้นต์ต่อมาครับได้บอกว่า ไทยยิงได้ดีมาก ถ้าเวียดนามมาเจอ ควรจำกัดการยิงไกลและคุมแดนกลาง ก็น่าจะยากหน่อยนะครับถ้าจะมาเก็บแดนกลางของไทยเพราะว่าทั้งชัยพิพัฒน์และก็วีระเทพเล่นดีมากนะครับ มาต่อที่เม้นต์ต่อมาครับได้บอกว่า ไทยไม่ได้ดีไปกว่าเวียดนามแน่นอน และเม้นต์สุดท้ายครับที่นำมาให้ชมกันในคลิปนี้นะครับก็ได้บอกว่า กับฟอร์มที่ไม่น่าไว้วางใจของเวียดนามเมื่อวานเราจะเอาชนะไทยได้อย่างไร ยากครับต้องบอกวันนี้ก็อยากให้เจอกันนะครับในรอบรองชนะเลิศหรือไม่ก็เจอกันในรอบชิงก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งเลยครับไทยกับเวียดนาม ก็ต้องคอยลุ้นกันครับที่ตอนนี้ไทยอยู่อันดับสองของตารางตามหลังมาเลเซียอยู่หนึ่งคะแนนชนะสองแพ้หนึ่ง ซึ่งแพ้ให้กับมาเลเซียนั่นเองนะครับในเกมแรกส่วนนัดต่อไปไทยจะพบกับลาวในวันที่สิบหกพฤษภาคม ก็น่าจะไม่ใช่งานยากเท่าไหร่นะครับการที่เจอกับลาวก็ต้องรอเชียร์กันในนัดต่อไปครับที่จะพบกับลาวส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการนำเสนอความคิดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับคอมเมนต์แฟนบอลในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ